เจ๊สายหยุด เอาไงดีวะ เฮ้ยเอา รอดแล้ว ตายแน่เรา
บ้านหลังนี้ครับเจ๊
มันอยู่ในนี้ใช่ไหม ลูกหนี้จ๋าอยู่ไหนจ๊ะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ที่เวลายืมเงินรับปากดิบดี บอกจะคืนวันนั้นวันนี้ แต่ถึงเวลาคืนไม่คืน อย่างนี้มันต้อง
ต้องจัดการขั้นเด็ดขาดเลยใช่ไหมครับเจ๊ ต้องสั่งสอนให้หลาบจำ
แกเห็นจักรยานคันนั้นไหม
เห็นครับเจ๊
ถ้ามันไม่คืนหนี้นะ แกยกจักรยานคันนั้นไปได้เลย ของพวกนี้ด้วย
ยึดรถแย่แล้ว
คุณใจ เอ้า แล้วนั่นแกจะไปไหนอะ
ก็เอาเงินไปประกันตัวเจ๊สิ
ประกันอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่ผิดตรงไหน เจ๊มาทวงหนี้แล้วจะยึดทรัพย์ แถมยังจะใช้ความรุนแรงอีกแบบเนี้ยมันไม่ได้นะเจ๊
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้สิ ลูกหนี้เขามีกฎหมายคุ้มครองอยู่นะเจ๊
ได้ งั้นฉันจะยืนด่ามันตรงเนี้ย ให้ชาวบ้านชาวช่องแถวเนี้ยเขารู้ไปเลย ว่าไอ้เจ้าของบ้านหลังเนี้ย มันเป็นเน่แล้วมันไม่ยอมจ่าย
แบบนี้ก็ไม่ได้เจ๊ กฎหมายเขาห้ามเจ้าหนี้ข่มขู่ลูกหนี้ ทำให้ลูกหนี้อับอาย หรือทำให้ลูกหนี้เสื่อมเสียชื่อเสียง
โอ๊ย แล้วฉันทำอะไรได้บ้างเนี่ย สัญญาเงินกู้ก็มี แชทการยืมเงิน สลิปการโอนเงินก็มี และเจ้าหนี้อย่างฉันมันทำอะไรได้บ้างไหนแกลองบอกฉันมาสิ
ไปฟ้องศาลดีไหมเจ๊
ถ้าเจ๊ฟ้องศาล เราตายแน่ๆเลยอ่ะ ใครก็ได้ช่วยผมที
เรื่องแค่นี้ไม่ต้องขึ้นศาลก็มีทางออก ที่สำคัญไม่เสียเวลาไม่เสียค่าใช้จ่าย เลือกการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทสิครับ สะดวก รวดเร็ว ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ไม่เสียเวลา ประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่เป็นคดีความ ทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้มีทางออกที่พึงพอใจกันทั้งสองฝ่าย
ขอบคุณครับ
แล้วเราจะไปไกล่เกลี่ยกันได้ที่ไหน
สำหรับข้อพิพาทที่มีทุนทรัพย์ไม่เกิน 5 ล้านบาท ท่านสามารถขอเข้ารับการไกล่เกลี่ยได้ที่ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ สำหรับข้อพิพาทที่มีทุนทรัพย์ไม่เกิน 500,000 บาท ท่านสามารถขอเข้ารับการไกล่เกลี่ยได้ที่ ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนทั่วประเทศ ทุกปัญหาหนี้มีทางออก ไม่ต้องเป็นคดีความ สะดวกรวดเร็ว เป็นธรรม ไม่มีค่าใช้จ่าย เลือกการไกล่เกลี่ยหนี้สิครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนยุติธรรม โทร 1111 กด 77 คุ้มครองคน คุ้มครองสิทธิ์ สร้างวิถีชีวิตแห่งความเป็นธรรม